คนโซ่ Channel สวัสดีครับระออคุณนะคุณใดครับผมหรือว่าสบายดีทุกๆคนนะครับผม เอาปลาในนาข้าวครับพี่น้อง น้ำเริ่มแห้งนะครับผมหรือว่าปลาข่อนนะครับผม ปลาหลายครับผมหลายขนาดนะครับบัวาเป็นปลาดุก เอ่อปลาคอปลาเค็งนะครับผมพี่น้อง เอ่อลูกลูกมันครับตัวน้อยพอดีมกนะครับผม เอาขึ้นสองเที่ยวครับพี่น้องเที่ยวเที่ยวเดียวบ่ไหวนะครับผม มันหลายคักหลายแน่นะครับผม เอ่อสิหลายปันใดเดียว ไปชมกันในคลิปเลยครับผม รับรองว่า เอ่อสนุกนะครับสนุกนะครับผม เป็นวิธีการหาอยู่หากินนะครับผม ก่อนชมคลิปฝากกดติดตามช่องคนโซ่ Channel เป็นกำลังใจด้วยขอบคุณครับ เอาปลาในไหนานะครับผมพี่น้อง เบิ้งครับผมหลายครับบัดนี้ครับผมพี่น้อง โอน ว่าเต็มคุเต็มนี่ครับผมเบิ้ง เต็มพี่น้อง โอ้โห คู่หนึ่งผมว่าบุยูครับมันนี่ ผมส่งแล้วครับผมเบิ้งคุณ อืมปลา เอ้ย อืมเฮ้ย อืมอืมอืม โอ้โหพี่น้อง โอ้โห โอ้ สุดยอดพี่น้องสุดยอด อือหือ อืมเดี๋ยว คู่คู่เดียวคงไม่พอวันนี้คงต้องหาคู่ใหม่ใส่แล้วครับปลา แต่ข้างในนี่ครับพี่น้อง โอ้ย อาทิตย์สองช่วงครับผม เนี่ยตักกูมีครับผม เออ นี่เนาะ ว้าพี่น้องปลา มีแต่ปลาทั้งนั้นเลย ปลาใหญ่ทั้งนั้นเลย ปลา โอ้ยเนาะ อ๋อพี่น้องผม เดี๋ยวก็แบ่งไอ้น้องพี่น้องกินที่บ่หมดแล้วครับหรือบอกเฮ็ดเฮ็ดปลาแดกนะครับผมพี่น้อง โอ้ย เยอะขนาดนี้ เอาครับผม ปลาล้วนๆนะครับผม เนี่ยใส่บุพอเซ่ครับ ต้องขึ้นเก็บก้อนนะครับผมเดี๋ยว ปลามันจะตายนะครับผม โอ้ ยังไม่ได้เครื่องนะครับนี่ ยังไร ไปครับเดี๋ยวขึ้นไปเก็บก่อนครับผม เดี๋ยวค่อยมาเอาไหม เอาขึ้นบไว้ครับผม เดี๋ยวตอนลงเอาอีกรอบนึง ไป แกปลามตายนะครับมันเป็นกัน เออ โอ้ดี โอ้ตัวนี้ตายครับน้อง เออ อืม นี่ลงเอาอีกรอบนะครับผม ล้างให้ก่อน อืม สวยงามพี่น้อง สวยงามครับผม เออ ครับ รอบสองครับรอบสอง นี่รอบสอง โอ้ลูก อืม
ดูต้นกันนะ
รอบสองครับนี่รอบสอง เออ พี่น้อง ปลางามครับผม โอเคครับ เบิ่งนะปลาผม ก็ปลาดุกครับลูกคอน้อยครับผมปลาเข็งนะครับผมพี่น้อง คลิปนี้ก็จบเพียงนี้ครับผมครับรอคุณนักก็ได้สวัสดีครับ